เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม Hastgame ปังปอนกับ part ที่ 3 ใน FNAF World นั่นเองนะ ซึ่งก่อนที่จะมาปราบเจ้านกฮูกเนี่ยให้ทำการหานาฬิกา แต่ว่าผมหาหมดแล้ว แล้วก็เลือกสล็อตที่ 2 นะ แล้วก็ตอนนี้เลือกนาฬิกาจนครบแล้ว แต่ว่าสล็อตแรกเนี่ยผมหานาฬิกาไม่ครบนะ โอเค ตอนนี้เลือกจนครบแล้วนี่ไงครับ ไปชมกันเลยครับมา นี่ไงครับ หน้าเริ่มต้น เรายังเป็นเพื่อนของนายอยู่นะนาย เชื่ออย่างนั้นล่ะ อ๋อ มันคือคำพูดของหน้าเริ่มใช่ไหมนี่เอง ทุกๆสิ่งที่เตรียมไว้ให้นายแล้ว โอเค แล้วไงต่อ สิ่งที่เราทำคือหามัน หาอะไรวะ เมื่อกี้หาหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ พักสักเถอะ อ๋อ โอเค ให้เราพักก่อนเหรอ นั่นแหละครับผมนะ มันคือฉากจบ หานาฬิกาจนครบ โอเค ฉากจบแล้วนั่นเอง ครับ จบ และในตอนนี้ครับ นี่ผมได้ achievement แล้วนะ โอเค วิธีต่อไป ending ต่อไปนั่นก็คือ ให้ทำการเอาตัวละครแฟตแบร์แล้วก็เอาหมายเลข1มาใส่นะ แล้วก็ทำการไปหา แล้วมันก็ได้เกิดขึ้น แฟสแบร์ตัวเดียวกัน มันจะไม่สามารถอยู่ในสถานที่เดียวกันและเวลาเดียวกันได้ โอเค โอ้โห ระเบิดเลยนะ 2 ตัว โอเค เดี๋ยวดูสิ Universe A นะครับ ตอนนี้ก็สามารถได้ Achievement แล้วนะครับ Ending ต่อไปก็จะเป็นการต่อสู้บอสนั่นเองนะ และในตอนนี้ผมได้ตัวละครหมดแล้วนั่นเอง ซึ่งผมใช้เวลาหานานมากนะ สุดท้ายหาจนหมดจนได้นั่นเอง เหลือแต่ตัวมินิเกมนะ และในตอนนี้ผมก็เลือกที่ตัวที่มีใช้ gift box แล้วก็ใช้การต่อสู้นั่นเองนะ โอเค เราอาจจะไม่ได้เห็นก็จะไม่เป็นอะไรนะ มา ทีนี้ได้เวลาปะทะเจ้า Security ก็คือไอ้นกฮูกนั่นเองนะ โอเค มาตื่นเต้นแฮะ ให้ทำการไปที่ 6 โอเค ไปเจ้านกฮูก นี่ไงครับ ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ผมว่าน่าจะไม่ตายมั้ง ไป ไม่ก็ช้า มา ผมเตรียมไอเทมหมดเลยนะ นี่ มา คอมิกซอง เดี๋ยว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 รอ เอาวันนี้ละกัน เพิ่มพลัง มาเอาเพิ่มพลังก่อน Neon Wall โอเค แล้วก็ มา สปริงล็อก โอเค มา อุ้ย กัดแรงมาก ไอตัว Security โอเค ใช้ gift box ก่อน มา เอาอันนี้ละกัน เพิ่มให้กำลังใจ <laughs> Endo Army มาช่วยยิงซะ ยิงซะเร็ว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 โอ้โห ไม่น่าจะยากแฮะไอตัวนี้ผมว่า <laughs> เพราะว่าผมได้หมดแล้ว โอเคมา คอมิกซอง นี่แหละครับ ของจริงก็มาแล้ว โอ้ย ชิบหายสปริงขับตาย เร็ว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  โอ้โห เยี่ยมแล้วครับ Neon Wall หมดแล้ว เร็ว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  โอเคดีนะที่ใช้ gift box โอ้โห999 4ตัว มาแล้วเร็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 ว Neon Wall โอเคโหใช้ทันดีนะไม่ตาย โอเค การจะตายแล้วไอ้นกฮูกเร็ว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 เอ้ย spring lock เร็วพอมีซองเอาให้จบเลยจบเลย นั่นแหละ มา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 เราใช้ gift box โอเค แล้วก็ Neon Wall มายิงซะเลยยิงยิงยิงป้อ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 งโอเคมาเฮ้ยใบสองกัดซะกัดซะเร็วเร็วจะตายแล้วเร็ว yes ฮ่าโอ้โหไม่เห็นจะยากอะไรขนาดนั้นเลยนะ <laughs> เฮ้ยโอเคชนะ โอ้ my god 5,000 เลเวลขึ้น ชีวิตนี้ก็จะดีขึ้นนี่นะ โอ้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 เอาเข้าไปเอาเข้าไป <laughs> เฮ้ยโอเคง่ายเนาะไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกนะ ไปเข้าไปเต็นท์ได้เลย ไหนดูสิ โอเคฉากจบนั่นเองนะ ยินดีด้วยนะ ดูเหมือนว่านายกำจัดปีศาจในจินตนาการแห่งนี้โดยไม่ได้รับความเสี่ยงใดอะไรใดที่น่าสนใจเลย ในความยากแบบง่ายสุดครับมันก็ง่ายสุดแล้วนะโอเค ก็เยี่ยมมากฉันมีความสามารถควบคุมแรงได้อยู่ควรฉันก็จะบอกว่านายจบตรงสิ้นนี้แล้ว เธอผ่านหุ่นแข็งแกร่งสำหรับฉันแล้วเหมือนแบบพลังไม่มีอะไรเลย ฉันก็ยังเชื่อถือคำพูดใดที่มีความฐานะทั่วไปและซ้ำซากเดิมนายผ่านเกมนี้ได้ ครับขอบคุณที่เล่นโอเคก็คือฉากจบเกมนะครับแต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในที่สุดผมก็ได้เจ้า Security แบบอาชีพนี่ไงครับนี่ได้มา3อันแล้วไปน่าสนใจครับผมเริ่มกันได้เลยหลังจากที่ผมปราบเจ้า Security แล้วนะต่อไปครับเราจะไปปราบนั่นก็คือตัว Chipper แบบเวอร์ชั่นเหล็ก Terminator ใช่หรือเปล่าครับแต่ว่าตัวมันก็ยังเป็นโลหะใสกริ้งเลยนะครับให้ทำการไปที่หมายเลข4แล้วก็ไปที่ถ้ำนี่เองครับนี่ไงครับถ้ำแบบนี้เลย แล้วก็ทำการไปเลี้ยว โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ไปปะทะแป๊บนึงรอสักครู่นะครับ ปุ้มขอบใจแหม โรเบิร์ตช่วยชีวิตให้โอเคไปกันต่อนะครับหวังว่าจะไม่มีอะไรกั้น นี่ไงครับเปิดแผนที่ให้เดี๋ยวกลัวหลงทาง ไปนี่ครับนี่ครับ ไปได้เวลาแล้วโอ้โหตื่นเต้นเลยไม่รู้ว่าจะรอดไหมครับไม่รู้เหมือนกันไปโอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้นเฮ้นี่ไงครับไปเริ่มกันได้เลย โอ้ยไม่ใช่ ผิดตัว ไม่ใช่ไม่ใช่คุณว่าจะไปปราบบีเวอร์ไม่ใช่ครับผิดตัวนี่ของจริงมันอยู่ตรงนี้มาไปเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะรอให้กล่องของขวัญหายก่อนใช้นี่ก่อนโอเค โอ้ไม่รู้ว่าจะรอดไหมวะเอนโดอาร์มี่ เร็ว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 นี่ครับปะทะชิปเปอร์เหล็กโอ้โหเวอร์ชันเหล็กนี่เองมาใช้ Gift Box Spring Lock อุ้ยกล่องของขวัญหายเร็ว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  เร็ว โอเคพลังของศัตรูนี้มันจะลดลงนะ โอเคมา Comic Song โอเค Comic Song อะไรดีว่า Speed Song โอเค อ่ะโอเคหายไปแล้ว Spring Lock ชึบโอเคนั่นแหละครับก็ Gift Box โอเค มาเร็ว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 โว้ย Comic Song สวย นั่นเองนะเอนโดอาร์มี่ ยิงซักป้งป้งป้งโอ้ชิบหายแล้ววอเตอร์เฮาส์ โอเครอดเฉย <laughs> ไม่เป็นไรนะมาเอาเร็วเร็วเร็ว Gift Box Gift Box อุ้ยโอ้โหพลังมาแล้วโอเครอด Speed Song ในขณะที่แสงอ่ะโอเค Comic Song ทันโอ้แย่แล้วครับแย่แล้วแย่แล้ว Gift Box อุ้ยทัน อุ้ยใช้ Gift Box ทัน เดี๋ยวโอ้โหมือสาเลยครับเล่นอยู่นี่ อ่ะ Comic Song ป้งป้งป้งเร็วเร็วป้ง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  Gift Box โอ้มันยากหรือเปล่าไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันมาลุ้นกันโอ้โหเล่นไปลุ้นไปโอ้โห ปิดซองโอเค ปิดซอง Gift Box โอเค Gift Box Toxic Bite อันนี้ไม่เท่าไหร่ โอเคเอาเพลงเพื่อเพิ่มพลัง แล้วก็ Spring Lock ชื่อ บีบซะ ไปหมดพอดีเลยแล้วก็ใช้อ๋อแย่แล้วครับแย่แล้ว แย่แล้วฟันตาโอเคทันอุ้ยนึกว่าตายสักทีนึกว่าไม่ทัน Spring Lock ESC เอ้ยเอ็นโดตาย Gift Box โอ้ยโอ้โหใช้แล้วตายโอ้สองตัวก็ตายโอเคกูรอด <laughs> สองตัวก็รอดโอ้โห นี่ไงครับความยากมันอยู่ตรงนี้แหละโอ้โหโจมตีมันรัวเลยนะ โอเคครับครับครับเอ้ยชึบ โอ้ยตายไปตรงโอ้ยโอ้โหทัน โอ้โห ชิปเปอร์นี้โหดมากนะโอ้โหโจมตีแบบรัวแย่แล้วครับแย่แล้ว Gift Box โอเค ชึบโอเคสวย สวย ป้อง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 ยิงซะยิงยิงกันนำเลยป้อง เร็ว โอเคใครอินชัมยังอยู่นะ Gift Box โอเคทัน เร็วชึบ กดซะอุ้ยชิบหายแล้วฟุตบอลโอ้ยเกือบไปแล้วไม่ล่ะอ๋อแย่แล้วครับสองตัวนะเหลือสองตัวเฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยทัน เกือบไปแล้วไหมล่ะ อุ้ย Endo Army หมดแล้ว Comic Song ใช้รัวๆเลยเอารัวๆเลย Endo Army ยิงซะป้องป้องอู้ Springtrap ตายแล้ว Gift Box โอเค Gift Box Gift Box เร็วๆ come on come on Comic Song ทันโอเคป้อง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  Gift Box เร็ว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  เดี๋ยว ขอพักก่อนแป๊บนึงเจ็บคอ โอเค <coughs> ชึบ Springlock จะตายยังวะเร็วตายหรือยัง โอ้โหเมื่อไหร่จะตายวะเร็วเร็วเร็วตายยัง เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ชิบหายแล้วเฮ้ยโอ้ยทันคือโอ้โดน Toxic Bite เอ้ยโอเคโชคดีนะที่มี Mimic Ball ช่วยไว้ ใช้ Mimic Ball ไว้ก่อนโอเคโอเคไม่มีกล่องของขวัญ ทันโว้ย เดี๋ยวรอให้กล่องของขวัญโอเค Endo Army ยิงป้องป้องป้องชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วฟันทำฟรีเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยทันอุ้ยเกือบ เฮ้ยเกือบไปแล้วอ่ะ Springlock เอ้ยเอาชิบหายแล้วโอ้ยวันทา ตาซะก่อนแล้วก็ฟื้นขึ้นมาเอ้าโอเคกูใช้แล้วเอ้าชิบหาย กดแล้วปั๊บหมดมาพอดีทุกหมดพอดีเลยชึบเร็ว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  Gift Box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  ไม่ใช่แล้วครับมันนั่งตึงเครียดอยู่เว้ย jump scare โอ้ชิบหายแล้ว jump scare Gift Box Happy Jam เดี๋ยวไม่ได้โดนโจมตีสักหน่อย Endo Army หมดพอดี โอ้โหโดน jump scare เฉย เร็ว Shadow Bonnie เร็ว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  สวยโอเค แล้วก็สลับมา โอ้ทัน อุ้ยเกือบไม่ทันเลย โอ้ Springlock โอเคเร็ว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  Gift Box ยิงซะหมดไป Endo Army ใช้ต่อ <coughs> ชื่อเมื่อไหร่จะตายวะเร็วโอ้ยนานจริงๆให้ไม่รู้จะนานกว่าเจ้านกฮูกหรือเปล่าวะ Snowball โอ้โหระวัง ระวัง Speed Song มา ชึบไม่เป็นไรนะ โอ้ย Toxic Bite ชิบหายแล้วโอ้ย Gift Box Gift Box กิบบอโอเคทันโอ้โหโดน Toxic Bite กัดอยู่โอ้โห อ้าชิบหาย ตายไหมเนี่ยอุ้ยโอ้โหเกือบอุ้ยกล่องของขวัญหายไปหมดเลย ยิงซะยิงซะ อีกรอบกัดมันเร็ว เดี๋ยว สถานการณ์นี้ตึงเครียดอยู่ ใช้ลูกตาคอมิกซอง yes yes อุ้ย yes โอ้ เกือบไปแล้ว เดี๋ยว โอ๊ยลืมไป นี่มันไม่แฟร์เลย มันไม่เคยแฟร์ที่ควรจะเป็นเช่นอยู่ตลอดแล้วแหละ โลกของฉันมันเขียวชอุ่มและความสวยงามแต่เบอร์เจอร์สัตว์ประหลาดที่สีสันสำหรับแก เดี๋ยวจับคอแป๊บนึง แกต้องการให้มันน่ากลัวความรู้สึกสินะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต้องการมองมั่วไปหมด นี่ไม่ใช่เป็นครั้งสุดท้ายนะเฟรดดี้ฟาสแบร์จะไม่ใช่บทเฟรดดี้จะเป็นบานฟันของฉัน แกมันต้องเป็นฉันสิ โอเค เรียบร้อย ชนะเว้ย เดี๋ยวขอไปพักก่อนนะเจ็บคอ โอเคหายจากการเจ็บคอแล้วตอนนี้ผมก็ได้แล้วนี่ครับ4 achievement นี่ได้แล้วครับ โอเค ไป แล้วก็จบแล้วครับกับ chapter แต่เดี๋ยวยังไม่จบนะครับ อยากปิดคลิปก่อนนะครับยังมีแถมให้ด้วย ไปดูกันนะครับ อันต่อมานะครับจะเป็นฉาก ending เป็น Easter egg นะ ให้ทำการไปที่หมายเลข6นี่ไงครับ นี่ ให้ทำการเข้าไปในกรีชนี่ครับให้ทำการไปขึ้นด้านบน แล้วก็จะมีทางลัดที่ผมไม่เคยไปตั้งแต่ไอ part ที่แล้ว ยังไม่เคยไปทีนี่ไงครับ แล้วก็ไปที่กริชที่3เดี๋ยวรอสักครู่นะมันเดินช้าอยู่แป๊บนึง <laughs> จะถึงแล้วจะถึงแล้วนี่ไงครับตรงนี้แหละ แล้วก็ทำการ เดินลงทะลุนี่ครับนี่ทะลุแล้ว แล้วก็ไปที่ซ้าย เราจะเจอกับต้นไม้ที่กระพริบนิดหน่อย เมื่อทำการเข้าไปครับเราก็จะเจอหน้านี้ครับซึ่งจริงๆไอหน้านี้เนี่ยเหมือนเห็นใน game Ultimate Custom Night นะครับโอเคนี่ครับ
ฉันขอโทษนะที่ฉันจะบอกว่านายลงมาลึกจนถึงตัวโค้ดของ game ตอนนี้นายไม่สามารถกลับไปได้เหรอ ฉันชื่อโอนแมนครอสซี่มานั่งตกปลาสีกันซะหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่ต้องไปอีกแล้ว แล้วก่อนนะเฟรดดี้
ครับผมทำเสียงโอนแมนนี่ครับก็คือฉากจบก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับแต่ยังไม่จบยังไม่จบไม่ต้องรีบไปไหนอย่าคิดว่าจบนะแต่ว่ายังมีอีก ไหนนี่ไงครับนี่ผมได้ achievement นี่ตัวเฟรดดี้แล้วนะครับ โอเค เมื่อทำการเข้าไปในหน้านี้ต่อ แล้วทำการลงไปในแม่น้ำแน่นอนมันก็เหมือนในมาจาก game Ultimate Custom นั้นนะครับ เหมือนใน part ที่แล้ว แต่ว่ามันจะต่างจาก Ultimate Custom ไหน หรือเมื่อทำการลงไปแล้วลงไปในแม่น้ำนะ แล้วก็จะทำการรออีกนะ ไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอกำลังพักก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรากลับมานะครับ อีอี <laughs> โอ้ยถึงหรือยังวะอ้าวโอเค มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นผู้ชายกับเด็ก2คนนะครับ แต่ว่า ending จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ไว้คืนนี้นะครับ ถ้าใครกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะไปเล่นมินิ game นะครับ สวัสดีครับท่านเพื่อนฝูงสุดหล่อ บ๊ายบายนะครับ